ก็โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม มิสเตอร์การ์ตูนเกมเมอร์ทีวีวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอ่อ Survival ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อ Survival Game ให้ดูกันนะครับซึ่งวันนี้อยู่กับใครครับ
Mr.min Gamer ครับผม
อ่าฮะโอ้โหวันนี้มี เอฟ ที คนดังด้วยโอ้โหดุนดีใจมากดีใจดีใจ ไปไปไป หาเซิร์ฟเล่นหาเซิร์ฟเล่นอุ้ย อะไรวะแชทเด้ง
มัน อ่ะผมไปรอที่หน้ามินิเกมเลย
อ่าโอเค เข้าเลยเด้อไปแล้ว <laughs> เข้าแล้ว
ห้องตรงกลางเลย
เข้าแล้วเนี่ย map
เอาเหรอ
ฮัลโหล map ไม่โหลด
อ่ะอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นู่นน่ะเห็นปะ
ก็อยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ยหรือเปล่า
เออ map ไม่โหลด <laughs> map ไม่โหลด
หรือเปล่า
ดี จี จี ด้วย
ก็อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ
เอ้ายังยังไม่เห็นอีกเหรอ
ผมนี่ตอนนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่โคตรไกลเลย
มันไกลตรงไหนวะ
เอารูปลายมาจากไหน นั่นซูมอยู่ตอนเนี้ย
เออฮะ อ่าตอนนี้แมปผมเริ่มโหลด
ที่หายไกลมาก
เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนั้นใช่ไหมโอเค
นั่นเอาย่อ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 
อ่าย่อสายย่อเราเป็นมาเป็นสายย่อกันเราไม่เป็นสายย่อเราเป็นสายเทพทู
เอานับไปอยู่ตรงนั้นนะ <laughs>
เราไม่ใช่สายย่อเราสายเทพทู
อย่าปรับ
เว้ยเริ่มสิวะโอเค
สี่
แหลก
สอง ผมนี่วิ่งเลยครับผมนั่นมียาจำด้วย
อือหือก็ อุ้ยเราสาย วี พี บวกอะ เค้ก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 ดูเค้กดูเค้ก
นอน
อ่าฮะ วิ่งแล้วฮะ
ไอ้โค้งไป
อยู่ไปไหนไปไหนเร็วๆ
เอาเว้ยโค้งหาย ใกล้ๆเนี่ยแหละวิ่งเลย
วิ่งแล้ว
วิ่งดิวิ่ง
รออะไรรออะไรรออะไรวิ่ง
<laughs> วิ่ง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 
เฮ้ยแมปไม่โหลดจิ๊บกาย
รอด้วย
นี่กล่องเอาไปเอาไปเองเอาไปเองเอาไป กล่องเนี่ย
ไปกองกอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กางเกง
ไปตอนนี้แหลกอะ ตอนนี้แหลก แหลกเวิลแหลกเวิล อุ้ยมีของตรงกลางไหม
ผมไม่มีอาวุธแบบเลย
เออมี stick อันนึงอะเอาไปตบหัวคนอื่นเล่นไป
เอามาเอามา
<coughs> เอาจริงดิ
ไม่เอาไม่เอาตัวเองก็ได้
มี stick อันนึงไว้ตบหัว
หาของโลแถวนี้ก่อน
เออ ตอนนี้
ไม่เอา
อะไร เออ
ตามล่ากล่อง
ตามล่ากล่องตอนนี้กล่องไม่มีแล้ว โอ้ยแหลกอะไรหนาวะ
แล้วประตู
เฮ้ย อ้าวประตูเปิดได้
เปิดได้มั้งเนี่ย
ประตูเปิดได้
อ้าวเหรอ ไอ้บ้านึกว่าประตูเปิดไม่ได้
แล้วก็
อุ้ยเจอกล่องไว้เจอกล่องแล้วครับผม
เฮ้ยกล่องกล่องกล่องเอาไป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  เอาไปเลยเราให้
อือหือ ปติ๊กเอามาทำแปะอะไร
ฟาดหัวพ่อ โอเคไหมเอามาฟาดหัวพ่อ
นี่ไง วิ่งวิ่งวิ่งเลย
แมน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 
อุ้ยเจอกล่องอีกละ
โอ้ย อ่า
เย
ซึ่ง
้
ซึ่ง
กว่า
โอ้ยทำไมเขาไม่เข้าวะ นี่เนี่ย ซึ่งไม่มีกล่องโอเคออกไป
เล่นไม่ได้แล้ว
ไม่มีกล่องในนี้ไม่มีกล่อง
โอเค
มีคนจะเข้ามาว่ะ
ไปไหนอะ
อะหาของ ไม่มีเลยโอ้โหมีขวานไม้อันมีขวานหินอันนึง
เฮ้ย
โคตรเท่อะ
แล้วยึดเกาะทำไมไม่ชอบ ยึดเกาะมันนิ่งจัง
เว้ย กดผิดแป๊บนึง มันมีอะไรในในเนี้ย
วาง
อ๋อหอ จี จี ดับเบิลยู พี ฝนตกฮะใครได้ยินเสียงฝนบ้าง
ไม่ได้ยินเสียงฝนครับผม
ผมนี่ผมนี่ฝนตก
เฮ้ยแล้วมัน แตกไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ย หลงแล้วเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้ผมแหลกเว้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างบนเนี่ยเห็นปะ เราเห็นเองอะ
ไม่เห็นตอนนี้ผมแหลกเอ้ยแหลกค้างเลยด้วยซ้ำ
<laughs> กำ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม ฝนแม่งตกแรงชิบหายเลยโทษโทษโทษวันนี้กับผมมิสเตอร์การ์ตูนเกมเมอร์ทีวีมันก็จะมาเล่น Minecraft Survival Game ให้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีแขกรับเชิญอยู่ใครครับ
Mr.min Gamer ครับ
ซึ่ง ครั้งแรกเราอัดไปแล้วแล้วก็ fail ซึ่ง เครื่องเขาคนนี้เขากากมาก เขากากมากเครื่องเครื่องเขาคนเนี้ย <laughs> ค้างเลย
จีจี
ซึ่งถ้าได้ยินเสียงฝนยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม
ผมจีจี
ไปไปรอ อ่าเริ่มแล้วไปแล้ว
จะเริ่มเราจะเริ่มแล้ว
โอ้โหสับตีนแตกก่อนใครเลยว้า
วิ่งเลยครับผม
วโอ้ยคิดว่าคนน้อย
ไม่ได้ยาจำอีกแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้ diamond สองเม็ดด้วยไปแล้ว
ร้อนเลยดิ
อ้าวเฮ้ย diamond เม็ดเดียว what the heck ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ไหนอ่ะเนี่ยเจอละมาเร็ว
ไปแล้วเว้ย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 
โชคดีมาจากไหนวะเนี่ยได้ยากระโดด
อ่าเราใส่วีทีบวก
จำได้นะว่าใต้สะพานมีของ อ้าวไม่มีอาวุธมีมีมี
เฮ้ยวนทำไมวะ เฮ้ยแมปไม่โหลด
ดูดิใต้สะพาน
อาจจะ
ผมไม่วิ่งเลย
เก็บของแป๊บ
เว้ย
อ่า มีอาหารปะ
อ๋อ
มีอาหารไหม
มี มี
ฮะ
มีครับมีเนื้อหมูสิบอัน
โอเคไป
เอาวิ่ง จะปุ่มจุดรักไว้เลย
อ่า
เอายากระโดดออกได้ไหม
ช่วยด้วยแมปบอลโหลด อ่ะเอากล่องไปให้ กล่องเนี่ย
สองปี อู้เหล็กสองอันกับไม้สติ๊ก
นี่ นี่นี่เอาไปเอาไปเหล็กเหล็กเหล็กเรามีอันนึง
สองอัน
เอาไป
ใจดีมากเลย
หาที่ครับหาที่ครับแป๊บ มัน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 วิ่ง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 
ไปเลย
โอ้ยช้าจังเว้ย
กล่อง ในกล่องนั้นมีเหล็กอยู่ไม่มีหมวกเหล็กอยู่ไม่เอาอะ
ไม่อะ เรามีขวานเพชรแล้วกลัวอะไร เฮ้ย
เออไลน์มาแล้วผม
ลายมาเหมือนกัน <laughs> อ่ามีเกาะด้วย อ่ะเอาไปเอารองเท้าเหล็กไป
เย้ ได้ขวานเหล็กเว้ยเฮ้ย
เอ้ยขวาน ซึ่งมันดู
อ่าน
นั่นน่ะไปเอากล่องแป๊บกล่อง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 
วัตเตอร์เฮล
อ้อยเนาะ
แบบไม่โหลด
อุ้ยกางเกงเอากางเกงเหล็กไป
ทะลึ่งเปล่า
เอากางเกงเหล็กไปมีสองตัว <laughs> โอ้ยเหล็กเต็มตัวแล้ว
ดูผมดิ
ฮะ เหล็กเต็มตัวแล้วหล่อเลย <laughs> ไป
อะอะอะ อี ผมวิ่งดิ
<laughs> ตอนนี้กำลังหาที่ครับ ครับของ
ผมมีแล้วนี่ครับ
เฮ้ย โรงงานอะไรเนี่ย
เนี่ย โรงงานผลิต เออเอ้ย
ฮะ
โรงงานผลิตไก่ ไก่ เค เอฟ ซี
โดดไปไม่ถึงว่ะ
นี่ผมมียา
โดดไปไม่ถึงอ่ะ
ยาจำบูท
เนี่ยขึ้นเก้าอี้แล้วโดดขึ้นไป
ยายาจำบูทมีประโยชน์อย่างหนึ่งนี่ไงจำบูท
ถึงปะ เอาในนี้มันมีประตู
ของวัดเตอร์ฮิล
<laughs> ในนี้มีกล่องไหม
มีเตาเผา
มีอะไรเผาอะ ว่างเปล่าโอเคไป นี่นี่ในนี้มีกล่อง
ไปกู้ กู้เนื้อเอาไปดิ
เอาไปเถอะ เอาไปเถอะ
เยอะแล้วไม่ดี
โอเคไปออกจากบ้าน แป๊บ เฮ้ยออกไม่ได้
รอแป๊บหนึ่ง
โอเคออกได้แล้ว
วะ เฮ้ยรอด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ออกเร็ว
เอ๊ะ
<laughs> กระโดดกระโดดกระโดด โอเค
ออกไปละ
<laughs> มาแนวกันเด้ โอ๊ย
มันล็อกมันประตูมันล็อกประตูมันล็อก
แป๊บหนึ่ง ทำไมน้ำมันแม่นจังวะ มันเอ้ยเอ้ยเราเห็นกล่องเราเห็นกล่อง
ไหน
นี่เราเดินข้ามมาได้ไง
ผมไม่ผมไม่ ไม่อยากเสี่ยงกับที่สูงยังเลย
ไม่อะไม่เอา
โอ้โหของดีจังเลย
<laughs> ของดีมากเลย
ของ
หวานหวานหวานโอ๊ะเจ็บ
อีผมไม่เจ็บสักกระแตะหนึ่งเลย
เออ เอาไปเถอะ
แต่ว่า
ของมันติดดีจังวะ
ตอนที่ แมตช์เป็นแมตช์สุดท้ายก็ผมไม่ทีมเลยนะดีเลย
ซึ่งทำไมครั้งนี้มันไม่บู๊เลยสักครั้งเดียววะ อยู่ไหนเนี่ย โอเค
อันหลังอันหลัง
เห็นแล้ว
โอ้โห
เรามีไฟแช็กด้วยเอาเปล่า <laughs> ไปแล้วเข้าเหมืองเข้าเหมือง
ไม่เอาอ่ะใจ
อ้าวอ๋อนี่
แอบแป๊บแอบ แอบแป๊บ
โอ้ยไม่เนียนมีเอฟเฟกต์ มีเอฟเฟกต์ยาอยู่ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน ไปเถอะ
จีจีเลยครับผม
นี่ในตรงนี้มีกล่อง เอาไปเถอะ
แร่จะเยอะไปไหน อุ้ยเนื้อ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  ผมไม่เอาเนื้อเลยครับผม
โอ้ มี diamond อีกเม็ดหนึ่งไหมอ่ะ
no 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 ผมไม่มีสักกระแตะ
มีเม็ดหนึ่งอ่ะ
อืม
อู้นี่ไง diamond diamond
อืม อืม
เฮ้ยเปิดดู diamond มีสองเม็ดว่ะ มีสองเม็ดแล้วว่ะ diamond
เปิดเลยกดไปดิ
เอาไป
เอาไปดิผมไม่เอา
มี stick ไหม
ผมต้องการ มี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 หนึ่งอัน
เอามามาเร็ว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 
ให้
เอา stick มา
โทษทีครับพอดีสติ๊กหาย
ฮะ
สติ๊กหาย
โอ้ จี จี ไปแล้วกลับบ้านนอน
หมดเลย
กลับกลับบ้านนอนเลยดีกว่า
ครับผม ไปดู
โอ้ เมื่อเมื่อกี้เราเห็นเหมือนว่ามันน่าจะมี stick ในนี้นะ ไม่มีว่ะ
จริงๆ ผมนี่จริงๆเลยวิ่งแล้ววิ่ง วิ่ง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  ผมจำได้นะว่าในบ้านนี้มีของ
อืมฮึ อ่านั่นไงนั่นไงในห้องน้ำ
บ้านนี้มีของ
ส้วม มี stick ไหม ไม่มี
รองเท้า
เอ้ยเอารองเท้าเอารองเท้ามารองเท้ามา
เท้า
ลองตีนลองตีน
บ้านนี้มีบ้านนี้มีกล่อง
ไหน โอ้เฮ้ยน้ำมันหยดใส่หัว
หายไม่มีส
มี stick ไหม
ไม่มี
โอ้
no ไหนว่ามีที่ให้เล่นไหม
เฮ้ย เข้าเข้าบ้านก่อน
เอาไว้อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ดีดิ ย่อไว้ย่อไว้มันจะได้ไม่เห็น
เออช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ทำไม
ค้าง
อะไรอ่ะ ไม่เดี๋ยวผมช่วยส่งเคราะห์
แป๊บหนึ่ง มันค้าง
ส่งเคราะห์ไปสบายเลย
เฮ้ย ช่วยด้วย
อยากไปไหม
โอเค
นี่ส่งเคราะห์ละ
มาแล้ว มาแล้ว
ดูเลือดดิส่งเคราะห์นิดนึง
เฮ้ยทำไมติดสโลอ่ะ
สโลไหม
เอาโทษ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 
โอ้ย
ติดสโลสามเลยอ่ะ
อัดหลุด
เฮ้ย แล้วมันไม่จำกัดเวลาด้วยนะ เฮ้ย deathmatch deathmatch
มาแล้วครับผม
deathmatch
ตีตี ลงมามาไปได้ผู้หญิงบ้า อีอี เลย นี่จีจีเลย เอ๊ะ
อ่าเป็นไง
น่าเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยอย่าพึ่งตีเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งวะ
เป็นไงเป็นไง ไม่
โดมันแกล้งกันอย่างนี้ว่ะ
ไปไป
อย่างนี้มันแกล้งกันอะ โดเลยวะ
อี
<laughs> อ่าก็จบไปตาหนึ่งแล้ว ก็ตอนนี้แหลกมากปิดคลิปเลยไหม ฮะ
ตามใจคุณครับ ตามใจเลยจะให้คลิปยาวคลิปสั้นตามใจ
คลิปสั้นๆดีกว่าเพราะว่าคลิปยาวแม่งไม่มีใครดู <laughs>
เอาเลยเลย
อ่ะตาหนึ่งก็ยังดี ปิดคลิปแป๊บ
นาน
อ่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
โยน
Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหรือเป็นกำลังใจให้ผมทำ channel ต่อๆไปกันด้วยนะครับบ๊ายบายไปแล้ว โย่ เจอกันใหม่อี
อี
อ่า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 ทุย
<laughs>